สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาเอาใหม่เนาะวันนี้จะมารีวิวใหม่เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ พี่มั่วๆกับจัดของนะคะ ก็เลยช้านะ มารีวิวพวกมินินะคะ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่ามันง่ายดีเนาะ มินินะคะ ชิ้นละ15 บาททุกชิ้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่ว่า จะเอาแพ็คไหนก็เอามาเลยสั่งมาแคปภาพมานะคะ ชิ้นละ15 บาทนะ เนี่ย คือจะเอาแบบแพ็คไหนอะไรพวกเนี้ย อ่ะเนี่ยมีแพ็คเนี้ยบีบให้ดูนิ่มทุกอัน ที่หนึ่งแล้วก็นี่ที่สอง สาม นี่นะคะ ชิ้นละ15 บาทนะ นี่นะ ชิ้นละ15 บาทก่อนเนาะนี่นะแคปภาพมานะ อันน้ำหวานถือ จับมาดิหวานจับมา นี่ชิ้นละ15 บาทนะ เร็วเข้าเพราะว่าวันนี้พี่จะตอนเช้าพี่จะไปหาหมอนะน้องๆคนไหนที่ว่า สั่งแล้ว สั่งไว้เลยนะคะเดี๋ยวพี่กลับมาแล้วพี่จะมาเคลียร์ออเดอร์ แต่น้องไหนที่สั่งมาเมื่อคืนเดี๋ยวพี่ก็จะให้ น้องชายไปส่งให้ลูกชายไปส่งให้นะคะ นี่นะชิ้นละ15 บาทนะคะมินินะ จะเอาแพ็คไหนเอาเป็นแพ็คก็สั่งถ้าเกิดจะเอาแยกชิ้นก็สั่งมาเลยนะคะหน้าไหนนะเอาง่ายๆนะ มันมีเยอะนะคะนี่นะชิ้นละ15 บาทเนี่ย นี้ เอาแคปภาพไปเลยนี่ นี่ นี่ หวานเอาศพไปตรงนู้นดิมันเยอะ นี่ คนไหนที่ไม่มีตังก็ให้ผ่อนนะผ่อนหมดก็ของไปนะคะ อันนี้ของเพิ่งมานะ นะ ชิ้นละ15 บาทเท่านั้น ขี้เกียจขายแพง ให้ชิ้นละ15ไปเลยมันเรื่องมาก นี่แล้วก็นี้ แคปภาพมาเลยนะน้องๆพี่ไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ ว่าจะเอาชิ้นไหนแพ็คไหน มีตามนี้เลยนี่ก็ชัดแล้วเนาะ งานนี้มาสโลว์เกือบทุกชิ้นนะ ชิ้นละ15 บาทนะคะ ฟังดีๆนะ ชิ้นละ15 บาท ไม่รับเติมนะคะ รับผ่อนนะ ผ่อนหมดก็เอาของไปเลย นี่นะ ชิ้นละ15 บาท มีเยอะ โหลละ170นะ ฟังดีๆนะคะ โหลละ170นะ ชิ้นละ15 บาท โหลละ170ใครที่ต้องการเอาไปขายก็สั่งได้นะคะ ชิ้นละ15 บาท หมดไปแล้วอะล็อตเก่า ชิ้นละ15นะ โดนัทนิ่มนะ สโลว์ไม่แข็ง บางล็อตมาโดนัทแข็งมาก นิ่มๆ อันนี้นิ่มๆ อันนี้สโลว์ สโลว์ สโลว์ อันนี้ชิ้นละ15 บาท สโลว์ น่ารัก มีหลายหน้านะ ขายแยกมั้ยคะ จะเอาสีไหนก็บอกได้ น่ารักทั้งนั้นเลย แล้วมันมีกลิ่นหอมด้วยนะ ล็อตนี้มา กลิ่นหอมแบบ ขนมปังเนยอะไรสักอย่างอะ แต่หอมมาก ไม่ตื่นก็รีบมารีวิวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปหาหมอ ไม่ค่อยสบาย นี่นะ นี่นะคะ โดนัท นี่ ออกใหม่ ชิ้นละ15 บาท หอมมาก หอมแบบกลิ่นขนมปังแบบ ขนมปังปิ้งทาเนยแบบหอมอะ ที่ว่าเอ้ย เปิดกล่องออกมา หอมมากเลยอะ ผมแบบน่ากิน หอมมาก นี่นะ นี่นะ แบบนี้นะโดนัท โดนกาดแบบโรยเกล็ด ราด ช็อกโกแลต สั่งไปขายต่อได้นะคะ ชิ้นละ15 บาทนะ ว่าจะขาย20 บาทไม่ขายละ15ดีกว่า เพราะว่า ร้านอื่นเขาก็ขาย20เนาะ เอาพี่ให้น้องๆไปขาย ต่อแล้วกัน เพราะว่ามีแต่น้องๆเนาะ อันนี้นะคะ ชิ้นละ30 บาทนะ ไซส์กลางนะ นี่เอาสีไหนก็ทักมาได้นะ สโลว์นิดนึงมันไม่แข็งนะ นิ่มมากหอมด้วยเห็นปะนี่ชิ้นนี้ก็สโลว์ โดนัทโดนกัด หอม อันนี้มาชิ้นละ40 บาทแล้วกันนี่นะ ราคาเดิมเลยสโลว์มาก อันนี้ชอบมากเลย ใหญ่นะนี่ไงของยังไม่ที่ยังแยกออกมาเห็นปะ มาดูความสโลว์มัน แล้วหอมมากเลย เห็นปะ ชิ้นละ40 บาท นะสโลว์ทุกชิ้นอะ ชิ้นละ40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 สโลว์ทุกชิ้นไม่ต้องบีบมัน ชิ้นก็ได้ ชิ้นละ40 บาทอันนี้ชิ้นละ30 บาทนะ จำมาไว้นะคะ นี่ชิ้นละ40 บาทนะ นี่นะ รทบเริ่มที่40นะคะเพราะพี่ขายถูกแล้ว ตอนแรกว่าจะขายเป็นแพ็คไม่ขายละขายเป็นชิ้นดีกว่าชิ้นละ40ใครจะเอาเป็นแพ็คก็ได้ เนี่ยแพ็คนี้ก็4 ชิ้นก็160 บาท แล้วแต่ มินิชิ้นละ15 บาทก็เลือกหน้ากันมาได้เลือกแพ็คกันมาได้ ห้ามสั่งเล่นนะคะคนไหนเคยสั่งเล่นพี่ไม่รับออเดอร์ นะ นี่ ชิ้นละ40 บาทนะคะ ผ่านไปแล้วก็มี นี่ชิ้นละ130 บาทไอติมเหลือ2ครีมพับคิตตี้สวยมากเลยสโลนะ เห็นปะโปรเชนก็สวยแท็ก เหลือแค่นี้ละ ของน่าเก็บอะ ไม่มีใครเอาพี่ก็จะเก็บไปเอง ชอบมากเลย เพราะงานบางทีมันทำมาแล้วมันก็หมดนะ หูก็ตาย เห็นปะ ของก๊อปนะคะไม่ใช่ของแท้ นี่ราคา170 บาทนะ แพงก็ ไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่ามันมาแพงพี่ก็เก็บไว้เอง อันนี้100นะคะขนมปังมีหลายหน้านะทักมาขอดูหน้ากันได้นะคะ อันนี้ โดนัท นี่นะคะ มันมาแพงด้วยใหญ่นะ หน้าเนี่ย ชิ้นละ170 บาทนะคะรทบ30นะ เห็นปะสโลแล้วหอมมาก นี่นะโดนัทแล้วก็ ปังปอนคาปิอันนี้ก็หนาประมาณเท่านี้นะ slow นะงาน หอมแบบทะลุออกมาข้างนอกเลยหอมมากทะลุออกมาข้างนอกเลยอะ นางแบบหอมมากน่ากินมากเลยแท็กนาง นี่นะ อันนี้เนี่ยราคามันอันนี้ชิ้นละ130 บาท เนี่ยอันประมาณเท่านี้คืออันใหญ่มันก็จะอยู่เท่านี้เห็นปะ อันใหญ่ของพี่ อันนี้ชิ้นละ290คือมันต่างกันนะคะไม่ใช่ว่า โอ้โหน้องจะเอาอันใหญ่ราคา100 กว่าบาทแล้วไม่มีน้องทักมาเนาะไม่ใช่ค่ะมันราคาต่างกันนะแล้วมันก็ไซส์ต่างกันมากเลย เห็นปะ เนี่ย290อันนี้พี่ไม่ขายเหลืออันเดียวแล้วเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน หัวหมี แฮมเบอร์เกอร์นี่ชอบมากความ slow ของมันไม่ใช่เพราะถุงนะมัน slow อยู่แล้ว แฮมเบอร์เกอร์มัน slow อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไก่ขี้เกียจอันนี้นอนบนไข่เหลืออยู่ชิ้นเดียว ไม่แข็งนะเห็นปะ หน้ามัน แท็กมัน นอนบนจานเหลืออยู่3 ชิ้น ไม่แข็งนะมันนิ่มแล้วก็ slow อยู่นิดๆบางอันก็ slow เยอะเห็นไหม ใครซื้อก่อนก็จะได้ก่อนไป อันที่ slow มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่นี้นะ ขาไก่พี่สั่งมา3